รอบนี้ปึ๊ดเลยดูครับพี่น้องครับเขียว อาดลาดเลยนี่ทั้งทุ่งเลย150ไร่นี่อาณาจักรตรงนี้เป็นของพี่สุรินทร์ลูกพี่ผมทั้งหมดเลยนี่ นะครับ คนเดียวเสี่ยวทั้งบ้านโพเลยนะเนี่ย150ไร่เนี่ย แวะเข้ามาดู นาของพี่สุรินทร์ นะครับพี่แกทำมาเยอะกี่ไร่นะ พูดดังๆสิ
150
<laughs> ก็กดเลสไปกี่ตันเนี่ย
ก็300 ลูก
300ลูก300ลูก7 ตันครึ่ง7 ตันครึ่ง300กระสอบ แล้วก็กิ่งทองหมดย่างลังนึงอ่ะ
ขึ้นหลังที่สองแล้ว
คือพี่
เอาฉีดเนี่ย
เนี่ยฉีดนะ ไม่หลอกนะ
<laughs> ไม่รอ เราใหม่ฉีด
<laughs> ปัจจุบันตั้งท้องแล้วเริ่มแล้วนะครับอายุข้าวเท่าไหร่แล้วนะพี่กี่วันแล้ววันนี้วันที่3
วันที่สาม
ใช่วันนี้ที่3
อีก10ได้50 วัน
50 วัน
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย ใหญ่นะ อันนี้หว่านไร่ละ2 ถังกว่า
23 กิโล
23 กิโลงั้นแสดงว่ามันแตกกอ
ใช่
เริ่มต้นพี่เอาเล่นรองพื้นเลยไหม
เอาเลสรองพื้น
แล้วก็กระทุ้งเคมี
กระทุงเคมีตอนข้าวอายุ10 วัน
กระทุ้งอีกหน่อยนะ ปึ๊ดเลย
ใช่
รอบนี้ปึ๊ดเลยดูครับพี่น้องครับเขียว อาดลาดเลยนี่ทั้งทุ่งเลย150ไร่นี่อาณาจักรตรงนี้เป็นของพี่สุรินทร์ลูกพี่ผมทั้งหมดเลยนี่ นะครับ คนเดียวเสี่ยวทั้งบ้านโพเลยนะเนี่ย150ไร่เนี่ย คนเดียวเสี่ยวเลยนะเนี่ย
ผมใช้ หว่านข้าวด้วย แต่ผมหว่านได้โดนผมหว่านข้าวเสร็จแล้วผมก็เอา เลส หว่านทับไปเลยรองพื้นเท่ากับรองพื้นเลยทำภายในวันเดียวจบ แล้วพอ6 วัน ผมฉีดยาคุมค่า7 วันผมขึ้นน้ำ แล้วก็ไล่ระดับน้ำเรื่อยเรื่อยขึ้นมา10 วันผมใส่16 8 8ไป20 ลูก แล้วพอข้าวอายุได้27 วัน ผมใส่เลส ลงไปอีก50 ลูก50 ไร่ก็ไร่ละลูก
ไร่ละลูก
แล้วก็ ปล่อยน้ำแห้ง
กาดเลย
กาดเลยปล่อยน้ำแห้ง40 วันขึ้นน้ำ
ขึ้นน้ำ
เสร็จแล้วก็ใส่18 8 8ไปอีก เที่ยวนี้ใส่ไป20ไม่ถึงใส่ไป15 ลูก
15 ลูก ลดเคมีลงอีก
ลดลงมาอีก
ปัจจุบันกาดน้ำแห้งเลยนะตอนนี้ 50 วัน
ใช่ใช่ ใช่
ก็เป็นไงบ้างพี่ผมว่า มันสวยนะ
ใช่ แต่ผมก็ฉีดไอ้กิ่งทองไปทุกรอบตอนใส่เรานี่ฉีดไป2 รอบแล้ว
อ๋อชิงท้อง2 รอบแล้ว
ใช่ แต่50 ไร่ผมใส่ไม่เยอะเพราะอันนี้ผมใส่ไปแค่ เที่ยวละ2 ขวด 50 ไร่
เที่ยว 50ไร่2ขวดออกก็เฉลี่ยขวดหนึ่ง25ไร่
ใช่แต่นาดำผมที่ผมทำไว้อันนู้นผมมัน100 ไร่แล้วผมใส่ไป5 ขวด
5ขวด
แต่วันนั้นเพิ่งฉีดไว้รอบเดียว
เมื่อกี้ผ่านมาเขียวเขียวปีเลยนะ
อ่ะ
รัดมันเริ่มรัดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ก็เลยใช้วิธีหว่านข้าวแล้วก็เอาเลสหว่านทับเลย
ครับเลย
ข้าวไม่ย่อยไม่ตาย
ไม่มีผลกระทบมีแต่ว่า
ไม่ปก
บำรุงดินขึ้นมา
แล้วงามด้วยนะ
ครับ
ข้าวงามด้วยแล้วก็
ข้าวรัดไวเขียวไวขึ้นตั้งหน่อไว
นี่เนี่ย150ไร่ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะครับแล้วก็พอถึงเวลาก็เอาเคมีกระทุ้งไร่ละ15โล
15 กิโล
15กิโลเนี่ยครับพี่น้องครับปัจจุบัน50วันดูได้เลย แน่นปึก แน่นปึก นะครับ อันนี้พี่เขาใช้จริงๆนะไม่ใช่ไปถ่ายนาคนอื่นมานะ
ไอ้นี่เลยนะ เคมีไม่มีเคมีเลย
ฉีดที่กิ่งทองอย่างเนี้ย
ฉีดกินทองอย่างเดียวเพราะรุ่นที่แล้วมันไม่มีน้ำค้าง
แต่รุ่นนี้น้ำค้างแรงนะตอนเช้าตอนนี้ตอนเช้านะแต่ที่เห็นชัดเจนเลยนาดำปกติมันจะรัดช้าเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้รัดไวนะนิ่มรัดไวตั้งไวตั้งต้นไวเขียวไว โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งตอนออกรวง